สวัสดีค่ะ ดาวจากเว็บไซต์ เดคูพาจ .com นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายอุปกรณ์เดคูพาจมาเป็นปีที่ 12 แล้วค่ะ วันนี้เราก็นำเสนอนะคะ ตัวนี้ค่ะน้ำยาตัวใหม่ของเรานะคะ PU Hybrid Matte นะคะ หรือเป็นตัวเคลือบด้าน ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัตินะคะ ในการปกป้องชิ้นงานนะคะ เหมาะสำหรับงานหนักนะคะ ทนรอยขีดข่วนกันน้ำ กันความร้อนได้ดีนะคะ จะ คล้ายๆกันกับตัว All Purpose Sealer นะคะ แต่ว่าคุณสมบัตินะคะ ก็ จะคงทนนะคะ ใช้งานได้หนักมากกว่า แล้วก็ความเงาของมันเนี่ย ก็จะเป็น ให้ความด้านนะคะ สีจะไม่เงาเท่ากับ All Purpose Sealer นะคะ จะเป็นสูตรมันใช่ไหมคะ นี่ค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยเอามา ทำเปรียบเทียบในการ ทาหินนะคะ แล้วก็ตัวที่เราใช้กันประจำนะคะ เป็นตัวเคลือบก็คืออะคริลิกวานิชสูตรมันใช่ไหมคะ ก็คือของดาวเป็นเกรด high gloss ก็คือเงาวิ้งเงาวับนะคะ เป็นเกรดพรีเมียม แต่ว่าราคาเราก็ยังขายราคาเดิมตั้งแต่ 12 ปีที่แล้วนะคะ เพิ่มเกรดขึ้นดีขึ้น แล้วก็จำหน่ายในราคาที่เท่าเดิมค่ะ ลูกค้าเก่าๆนะคะ เป็น 10 ปีนี่ทราบดีว่าที่ทำไปนะคะ ผ่านไป 10 ปีก็ยังสดสวยเหมือนเดิมค่ะ ฉะนั้นในการเลือกใช้อุปกรณ์ ในการทำเดคูพาจนะคะ ถ้าต้องการที่จะให้ใช้งานได้นานและคงทนนะคะ ก็ต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ เราก็จะมา ให้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นออกด้านนะคะ ความเงาก็จะน้อยแต่สวยค่ะ นี่ทาไปแล้วสีก็จะสดขึ้นนะคะ ตัวนี้ 2 ตัวนี้ ดูสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทา PU นะคะ สามารถที่จะเอาไปวางข้างนอก outdoor ได้นะคะ ทนแดดทนฝนทนการเหยียบย่ำด้วยนะคะ นี่ถ้าใครจะเอาไปวางบนพื้นตกแต่งสวนนะคะ โดนเหยียบโดนย่ำก็ยังทนอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น วานิชสูตร มันของเราตัว ดั้งเดิมที่เราทานะคะ เห็นไหมคะความเงาความมันก็แตกต่างกันกับตัวด้านนะคะ นี่ เงาวิ้งวับจริงๆ ทาสองรอบเห็นไหมคะ เมื่อเปรียบเทียบกัน นี่ตัวด้านนะคะ เห็นไหมคะ ความสะท้อนจะน้อยกว่า นี่คือตัวมัน แล้วความพิเศษ ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นกึ่งเงากึ่งด้าน ซึ่งได้จากการนี่ค่ะ PU นะคะ Hybrid Matte เคลือบด้านมาผสมกับอะคริลิกวานิชสูตรมันของเรา ก็จะได้เป็นกึ่งเงากึ่งด้าน ก็จะประมาณความเงาก็จะประมาณกลางๆนะคะ ไม่ matte ด้วยไม่แล้วก็ไม่ได้เงาวิ้งวับนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกใช้งานนะคะตามเลือกใช้งานตามแต่ จุดประสงค์ในการ ทำงานในการที่จะมาเคลือบชิ้นงานของเรานะคะแต่ว่าคือราคามันก็จะ แพงขึ้นนะคะตัว PU ตัวนี้จะเคลือบดีและหนาขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ120 ml ก็อยู่ที่ราคา160 บาทตัวนี้นะคะก็120 บาทนะคะ คือราคามันก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมคะฉะนั้นอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆว่า บางคนเอาไปทำขายก็ไม่อยากที่จะมีต้นทุนสูงใช่ไหมคะก็จะใช้ตัวเดิมของดาวไปทาวานิ ทาบางทีแค่รอบเดียวก็ เงาวิ้งวับนะคะฉะนั้นนะคะก็ ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะถ้าเราเลือกใช้น้ำยาที่มีคุณภาพนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อเราทำใช้เอง นะคะทำใช้เองอยากที่จะให้คงทนเอาไปใช้งานได้ดีก็แนะนำเป็นตัว PU นะคะหรือจะผสมกันก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยแล้วแต่งบประมาณนะคะ ยังไงก็ ลองเข้าไปดูนะคะ ที่เว็บไซต์ www.decoupage.com นะคะหรือว่าแอดไลน์มาที่ dao.dao ค่ะสอบถามมาได้ดาวยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะแล้วก็ถ้าเผื่อหน่วยงานต่างๆนะคะต้องการสั่งซื้อไปสอนนะคะเราก็จะมีราคาส่งให้ด้วยค่ะยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ